อ่าวันนี้เราจะมานะคะวาดลายที่เป็นลายเส้นพื้นฐานเนาะเป็นลายประจำยามนะคะ ก่อนอื่นก็คือหนู วาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะขีดเส้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแปดเซนติเมตรเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่เราทำ นะคะเป็นบล็อกมาตรฐานเลยเนาะ กำหนดจุดก่อนเนาะแล้วก็ขีดเส้นทุกครั้งให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยรอบ นะคะจากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งนะคะแต่ละเส้นก็คือ สี่เซนติเมตร นะคะแบ่งครึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยให้เป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆอีกสี่ช่อง แล้วก็ขีด เหมือนเดิมก็คือเราจะไม่ใช้ดินสอไม่ลงมือหนักนะคะจะลงมือเบาๆพอเนาะ เสร็จแล้ววัดจากมุมลงมานะคะทำเส้นปะ เหมือนการทำลาย ประจำยามคราวที่แล้วเลย นะคะทำเส้นปะก่อน นะหนูลากเส้นปะไม่ต้องลงดินสอหนักนะคะลงดินสอเบาๆพอ อ่า เมื่อเราลากเส้นปะเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยม อีกบล็อกนึงขึ้นมาเนาะทีนี้จากจุดศูนย์กลางนะคะ แบ่งอีกหนึ่งเซนติเมตรโดยรอบ นะคะถ้าคราวที่แล้วหนูจำได้ตรงนี้ก็คือจะทำเป็นวงกลมด้านใน นะคะทำเป็นวงกลมด้านใน เส้นทะแยงก็เหมือนกันนะจากจุดศูนย์กลางหนึ่งเซนนะคะแล้วก็หนึ่งเซน เราก็จะได้จุดแล้วนะคะเป็นวงกลมหลังจากนั้นเราก็ลากเส้นเป็นวงกลมตามที่เราจุดเอาไว้ ค่ะลากเส้นเป็นวงกลมตามที่เราจุดเอาไว้ อันนี้คือวงกลมลายด้านใน นะคะลายด้านในของประจำยามเนาะ อ่าต่อมาก็จะเป็นวงกลมเส้นนอกก็เหมือนเดิมเลยนะคะวัด ครึ่งเซน นะคะครึ่งเซนก็คือ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร นะคะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เอาใบบรรทัดวางให้ดีให้เท่ากันทุกมุม มุมทะแยงก็เหมือนกันนะคะก็คือให้มันตรงกับมุมเล็กที่เราทำเมื่อกี้นี้ พอได้จุดโดยรอบวงกลมแล้วก็ ลากเส้นเป็นวงกลมเหมือนเส้นด้านใน เวลาลากเส้นเป็นวงกลมค่อยๆลากเบาๆค่อยๆให้มันโค้งรับไปเป็นวงกลมนะคะให้มันโค้งรับไปเป็นวงกลม ถ้าเส้นมันเบี้ยวหรือเส้นมันไม่เป็นวงกลมก็สามารถใช้ยางลบนะคะค่อยๆลบแล้วก็ปรับแต่งเส้นได้ นะคะปรับแต่งเส้นได้ ทีนี้เราก็จะได้เส้นลายวงกลมด้านนอก ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะต้องนะคะ วัดจากเส้น วงกลมด้านนอกออกไปอีกหนึ่งเซนติเมตร นะคะ หนึ่งเซนติเมตรโดยรอบ อันนี้ที่เราจะเป็นการวาดลายกลีบบัวด้านในกลีบเล็กเนาะ ก่อนจะวาดลายกลีบบัวเราจะแบ่งเส้นทะแยงครึ่งก่อนนะคะเพื่อให้เรารู้หลักว่า เดี๋ยวเวลาเราวาดลายกลีบใหญ่เนาะมันจะได้กำหนดจุดถูกนะคะทำเส้นปะ แล้วลากลงมาให้แค่ถึง จากมุมลงมาถึงเส้นขอบวงกลมเส้นนอกแค่นั้นไม่ต้องเลยเข้าไปข้างใน นะ อ่าขอบวงกลมด้านนอกเท่านั้น วางให้ตรงมุมให้มุมกับมุมมาเจอกันแล้วก็ใช้ดินสอลากเป็นเส้นประ ทำทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เมื่อเราลากเส้นปะทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้วทีนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการวาดลายด้านใน เราจะกำหนดจุดแบ่งครึ่งนะคะกำหนดจุดแบ่งครึ่งเหมือนทุกครั้งที่เราทำเหมือนครั้งที่แล้วกำหนดจุดแบ่งครึ่งก่อน นะคะ ครึ่งก็คือเราวัดด้วยสายตาได้เนาะเพราะว่ามันเป็นอันเล็กๆอาจจะไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด เสร็จแล้วก็วาดเป็นลายกลีบบัวด้านใน นะคะเป็นลายของประจำยามลายเล็กลายลายเล็กด้านในเนาะเป็นลายคล้ายลายกลีบบัวนะคะ โดยรอบ ความโค้งความใหญ่ของกลีบบัวเราจะให้มันป่องแค่ไหนขึ้นอยู่กับเรานะคะแต่แค่ดูสัดส่วนให้เหมาะสมอย่าให้มันป่องออกไปเยอะนะคะมันก็จะดูไม่เป็นกลีบบัวเนาะ ถ้าเราต้องปรับเส้นก็ใช้ยางลบลบเบาๆแล้วก็ลากปรับเส้นใหม่ได้ เวลาวาดเอาความถนัดก็คือหนูหมุนกระดาษได้เลยนะคะหมุนกระดาษได้เลย เพื่อความถนัดของมือเราเวลาวาดนะคะ อ่ะอันนี้คือลายกลีบบัวสี่กลีบด้านในเสร็จเรียบร้อย ต่อมาก็จะเป็นลายกลีบบัวด้านนอกแล้ว ทีนี้เราก็คือวาดจาก ตรงจุดมุมพอดีนะคะแล้วโค้งขึ้นไปตามเส้นปะ นะคะแบ่งจากครึ่งเส้นปะลงมาครึ่งเส้นปะล่างนะดูเหมือนดูตามวิธีทำได้เลย นะคะ ก็จะได้ลายกลีบบัวด้านนอกเนาะเพราะว่าเราได้ล่างเส้นเอ่อแปนไว้แล้วมันก็จะง่ายขึ้นต่อการวาดกลีบและกลีบก็จะค่อนข้างเท่ากัน นะคะถ้ามันเบี้ยวเราก็ปรับนิดหน่อยหรือใช้ยางลบลบนะคะและวาดใหม่ปรับลายเส้นนิดหน่อยได้เนาะ อ่ะก็จะได้ ลาย สี่กลีบด้านนอกเรียบร้อย เป็นลายประจำยามพื้นฐานเขาที่เราที่เราทำทีนี้เราจะมาลงรายละเอียด นะคะเราจะมาลงรายละเอียดให้ลายประจำยามครั้งนี้เป็นรายละเอียดที่มากขึ้น ก่อนอื่นใช้ไม้บรรทัดเลยวัด ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรหรือครึ่งเซนติเมตรแค่นั้นเอง เพื่อวาดวงกลมด้านในอีกหนึ่งวง ทำเหมือนวงกลมทั้งสองวงที่เราทำมาแล้วนะคะ แต่เราจะวาดเป็นวงด้านในอีกหนึ่งวงนะคะเพื่อให้ลวดลายมันมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น นะคะ เพื่อให้ลวดลายมันมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เมื่อเราวาดเสร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาแบ่ง วงกลมครึ่ง เส้นนอก นะคะ หนูก็กำหนดจุดก่อน แล้วก็ใช้ดินสอ ลากนะคะ เส้นค่อยๆลากนะคะ ดู เอ่อ ให้มันแบ่งครึ่งกันโดยรอบ นะคะ ดูให้เส้นมันแบ่งครึ่งวงกลมโดยรอบแค่นั้น เราทำแค่แบ่งครึ่งเส้นวงกลมเส้นนอกเส้นเดียว นะคะ เส้นไหนไม่ต้องทำ เสร็จแล้วทีนี้เราจะเอาดินสอล่างแบ่งช่องเห็นไหม เราจะมีช่องช่องเล็กๆอยู่ เพราะงั้นเราจะแบ่งครึ่งซอยมันอีกเป็นช่องเล็กๆเพิ่มขึ้น นะคะ จากช่องที่เรามีอยู่แล้วที่เราขีดเส้นปะเอาไว้ เราก็จะแบ่งอีกอย่างละครึ่ง อย่างละครึ่ง เท่าๆกัน และเราจะใช้ดินสอทำเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ ระหว่างช่องนั้น นะคะ ใช้ดินสอมาร์กเป็นจุดดำๆสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ ให้ปลายแหลมอยู่แค่ครึ่งหนึ่งไม่ต้องลงไปสุด นะคะ ตามภาพที่ครูทำเลย นะคะ ตามตัวอย่างที่ครูทำเลยเนาะ มันก็จะมองให้ภาพดูมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น จากนั้นนะคะ จากนั้น นะ ทีนี้เราจะต้อง กำหนดครึ่งหนึ่ง ทีนี้ลายมันจะมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ เราจะมีลายกลีบบัวเล็กๆอยู่ด้านในอีก ให้หนูแบ่งครึ่งจากเส้นก่อนแล้วก็ขีด นะคะ ขีดและลากเส้นเป็นกลีบดอกบัว นะคะ ด้านนอกก็เหมือนกัน แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ แล้วล่างนะคะ ดูดูว่าเอ่อเส้นกับเส้นมันเป็นเส้นขนานกัน เพราะฉะนั้นเราแบ่งครึ่ง ทั้งสองด้าน เราก็จะทำง่ายขึ้น กลีบบัว กลีบบัวที่มันแทรกลายอยู่ด้านในมันก็จะเท่ากัน ดูใหม่นะคะ แบ่งกระจุดกำหนดครึ่ง ครึ่ง แล้วก็ตรงข้างบนก็ครึ่งเหมือนกัน นะคะ ตรงนี้ก็ครึ่ง ตรงนี้ก็ครึ่ง ตรงด้านบนก็ครึ่งนะคะ ระหว่างเส้นก็ครึ่งเหมือนกันนะ แล้วเราก็วาดกลีบ ระหว่างนี้เราก็มาร์กดินสอไว้แบ่งครึ่งทั้งสองด้าน แล้วก็ใช้ดินสอลากเส้นเป็นลายกลีบบัว ซ้อนลายกลีบบัวเข้าไปอีก มันจะเริ่มละเอียดขึ้นแล้วเนาะ นะคะอ่ะ ทำอย่างนี้ทั้งหมดสี่กลีบเลยทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เป็นการใช้เป็นการหมุนกระดาษเอาเนาะเพื่อความถนัดของเรา นะคะ เห็นไหมครูจะแบ่งครึ่ง ตรงกลางครูก็แบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นตรงช่วงลงรายละเอียดทำไมเราถึงต้องกำหนดจุด ถ้าเราไม่กำหนดจุด หนูก็จะวาดไปเรื่อยนะคะ ก็จะไม่มีไม่มีเอ่อมีหลักในการที่เราจะกำหนดเส้นนะ เพราะฉะนั้น ครูขอเน้นย้ำว่าให้หนูกำหนดจุดทุกขั้นตอนตามที่ครูบอก นะคะ เพื่อ ลายหนูจะได้ออกมาเท่าๆกันแล้วก็สวยงามเนาะ อ่า กลีบที่สี่เสร็จสิ้นเรียบร้อย นะคะ พอเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดก็คือทำลายเส้นกลีบด้านข้างนะคะทำลายเส้นกลีบด้านข้างกลีบเล็กด้านในก่อนเลย แล้วก็ออกมาชั้นที่สอง ก็คือเวลาทำลายเนี่ยมันจะแบ่งเป็นครึ่งกลีบพอดี นะคะ หนูก็คือวาดลายโค้งลงมาแค่นั้น และเราจะไปเพิ่มลายเล็กๆอยู่บนยอดนะคะ เพิ่มลายเล็กๆก็คือเพิ่มลายกลีบบัวเล็กๆอยู่บนยอดของแต่ละกลีบอีกนิดนึง นะคะ ตามภาพนะคะ ตามตัวอย่างเลย ไม่ต้องใหญ่มาก เอาเล็กๆพอเนาะ เป็นลายกลีบบัว อ่ะ แล้วนี้เราก็จะมากำหนดจุดแล้วก็ทำลายเส้นกลีบกัน นะคะ เราจะทำลายเส้นกลีบทั้งหมดสองเส้นก่อนนับจากด้านในออกไปนะคะ อันนี้คือเส้นแรก ต่อมาเส้นสอง สังเกตว่าหนูจะสังเกตเห็นได้ว่าครูเอาดินสอกำหนดจุดไว้ก่อน ว่าตรงไหนครึ่งนะคะ แล้วครูถึงจะวาด เวลาวาดครูก็จะวาดย้ำกลีบไปด้วยนะคะ วาดซ้ำกลีบไปด้วยเพื่อให้ มือเรามันเป็นเส้นเดียวกันนะคะ เวลาเราวาดมันจะได้เป็นเส้นเดียวกัน หลังจากนั้นเส้นด้านนอกทำยังไง เวลาเราใช้ไม้บรรทัดวัดตรงเส้นปะ มันจะอยู่ประมาณสามเซนติเมตร บางคนก็ไม่ถึงนะ ให้เราใช้วัดให้มันเป็นสามช่อง นะคะ วัดให้เป็นสามช่อง ก็คือกำหนดหนึ่งเซนติเมตรจากเส้นปะออกไปนะคะ กำหนดหนึ่งเซนติเมตรจากเส้นปะออกไปนะ และวาด เส้นวนเหมือนคล้ายๆลายกระหนกหรือเป็นลายก้นหอยด้านเดียว ทั้งหมดสี่จุดนะคะ โดยรอบโค้งและ ย้ำรอยเส้นร่วมกับวาดเส้นกลีบระหว่างก้นหอยไปด้วย นะ ดูตามภาพได้เลยนะคะอ่า และก็ย้ำนิดหน่อยเพื่อให้เส้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะมาดูอันที่สอง ทำเหมือนกันทั้งหมดสี่กลีบ หนูใช้ไม้บรรทัดวัดก่อน โดยช่องหนึ่งหมายเลขหนึ่งให้อยู่ตรงเส้นปะ เห็นไหม ถึงแม้จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ตรงเส้นปะ หนึ่ง สอง ตรงไปมันจะเหลือน้อยกว่า เพราะว่ามันไม่ได้สามเซนซะทีเดียวนะคะ มันจะสองเซนกว่าๆเกือบสาม นะคะ แต่เราจะใช้กำหนดจุดแบบนี้ทุกอัน และวาดเป็นเหมือนเส้นกระหนกลายก้นหอยสองเส้นด้านด้านละสองเส้นนะคะ จากนั้นหนูก็ย้ำแล้วก็ทำลายกลีบระหว่างลายก้นหอยที่เราวาดเมื่อกี้นี้ เห็นไหม อ่า พอโค้งเสร็จปุ๊บจบมาที่โคนพอดี และวาดลายซ้ำอีกนิดนึงเพื่อความชัดเจน ดูให้ดีนะคะอ่าครูจะใช้ไม้บรรทัดวัดก่อนนะ กำหนดจุดหนึ่ง สอง มันจะได้ทั้งหมดสามช่องอ่ะ หนึ่ง สอง เวลาหนูวางไม้บรรทัดวางตามรูปอย่างที่ครูทำเลยเนาะ นะคะ และวาดเส้นลายก้นหอยเหมือนเดิมนะคะ เส้นลายก้นหอยเหมือนเดิม เป็นเส้นโค้งนะคะ ก็คือก้นหอยมันจะตวัดหัวออกด้านนอกนะ สังเกตให้ดีเนาะ เสร็จแล้วก็คือวาดย้ำและทำลายกลีบระหว่างลายก้นหอย นะคะ ทำลายเส้นกลีบระหว่างลายก้นหอย อ่า แล้วก็สุดที่โคน แล้วก็ย้ำเส้นกลางอีกนิดหน่อย เพื่อให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะ อืม มาถึงลายสุดท้ายเนาะ ไม้บรรทัดวัดจากเส้นปะไปเลยนะคะ ปลายไม้บรรทัดเลขหนึ่ง หนึ่งเซนอยู่ให้อยู่ตรงเส้นประด้านใน แล้วก็วาด ลายเส้นก้นหอยลงมานะคะ หัวออกด้านขวาก็หัวออกเหมือนกัน นะคะ ถ้าใครไม่ชินที่จะวาดหรือยังไม่กล้าที่จะวาดให้หนูลองวาดในกระดาษเปล่าๆหรือกระดาษที่เราไม่ได้ใช้ดูก่อนเนาะ ว่าเราจะหันหัวไปไหนบางทีเราสับสนว่าจะหันหัวทางก้นหอยมันไปทางไหน แล้วก็ตัดลายเส้นระหว่างครึ่งอีกหนึ่งรอบ และย้ำลายเส้นด้านใน อ่า ทีนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะขึ้นมากกว่าครั้งที่แล้วนะคะ มากกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลย แต่ว่า นะคะ แต่ว่ายังไม่จบ นะ ยังไม่จบ อันนี้ครูจะแต่งเส้นนิดหน่อย เราจะต้องมีลายกลีบในระหว่างกลีบสี่กลีบนี้อีกนิดนึงนะคะ ใกล้จบแล้วนะคะ อีกนิดนึงนะ ทีนี้ให้ดูเลยนะคะ ตรงมุมที่เราปะเอาไว้เนี่ย นะคะ ตรงมุมที่เราปะเอาไว้ให้มันวาดเป็นกลีบบัวเล็กๆ แล้วจากกลีบบัวเล็กๆ เราวัดขึ้นไปหนึ่งเซนติเมตร วัดขึ้นไปหนึ่งเซนติเมตร และล่างเป็นกลีบบัวอีกหนึ่งกลีบซ้อนกันนะคะ ดูดูจุดนะลูก จุดมันจุดที่เราจะลากไปมันจะอยู่ตรงลายก้นหอย ลายล่าง แล้วก็ตัดเส้นข้างแบบตัวอย่างที่ครูทำให้ดู ทั้งจุด เอ่อ ทั้งลายกลีบบัวเล็กและลายกลีบบัวใหญ่ ดูนะคะ จากเส้นตรงนี้ไปถึงจุดปะ วัดไปขึ้นไปอีกหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อเป็นยอดของลายกลีบบัวด้านนอก นะคะ สุดลายก้นหอยด้านอันสุดท้ายและวาดเป็นกลีบบัวซ้อนไปอีกหนึ่งชั้น จากนั้นขีดเส้นลายข้าง นะคะ จากนั้นขีดเส้นลายข้าง อย่าลืมว่าจะต้องมีลายข้างทั้ง เอ่อ กลีบบัวเล็กและกลีบบัวใหญ่ นะคะ จะอยู่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ จากจุดเล็กนะ จากปลายกลีบบัวเล็กหนึ่งเซนติเมตรขึ้นไป และลากจากลายก้นหอยด้าน อันล่าง ลากเป็นลายกลีบบัวขึ้นไป ทั้งสองด้านเท่าๆกัน ถ้าเส้นมันเกิดซ้อนหรือมือเราเอ่อไม่เป็นเส้นเดียวก็คือเรา แก้ไขนะคะ ตกแต่งเส้นเอา และวาดลายเส้นตกแต่งขอบนิดนึง ให้มันดูมีความอ่อนช้อยเพิ่มมากขึ้นเนาะ กำหนดจุดนะ แล้วก็วาดกลีบบัวเล็ก กำหนดจุดปุ๊บ วัดหนึ่งเซนติเมตรนะคะ และล่างเป็นกลีบบัวใหญ่ซ้อนอีกหนึ่งชั้น ระหว่างลายนะคะ ระหว่างลาย เสร็จแล้วปุ๊บ วาดลายขอบนะคะ และตกแต่งให้มันดูอ่อนช้อยเนาะ บางทีอาจจะตวัดปลายขึ้นไปแหลมๆก็ได้นะคะ ก็จะเสร็จและเรียบร้อยนะคะ ลายประจำยามลงรายละเอียด